ได้ทดลองขับ Mitsubishi XFORCE นะครับ ขับจากภูเก็ตไปพังงาผมรู้สึกประทับใจมาก ๆ เลย
เปิดประสบการณ์มาก
ไม่ว่าจะเป็นทางลูกรังทางโคลนหรือทางอะไร เขาก็พาเราผ่านไปได้อย่างสบายมาก
โหมดการขับขี่ทั้ง 7 โหมดของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีมากๆ
จากที่ผมนั่งมาเมื่อวาน 300 กว่ากิโลทั้งขับ ทั้งนั่งนะครับ มันตอบโจทย์ในการใช้งาน
รถขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า และเป็นเบนซินไฮบริดทำมาเพื่อความประหยัดน้ำมันเนี่ยแต่เวลาที่ต้องใช้จริง ๆ มันก็สามารถไปได้
การเข้าโค้งต่างๆพวกนี้ทำได้ดีเลยนะครับ
ประทับใจมาก ๆ ครับ
รถที่ตอบโจทย์ครอบครัวโดยแท้จริงครับ
นั่งหลังสบาย ขับก็สบาย เดินทางไกลได้ รถที่ผมชอบครับผม
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.